สวัสดีครับครับผมเป็นกับ caster และแคสเกม Team Fortress สอง อีกเช่นเคยผมครั้งนี้ ผมจะมาลองเล่นตัว Engineer ผมนะ ตัว Engineer ในความคิดผมน่าจะเหมือนกับตัวโทบิยอนใน Overwatch นะ เพราะผมไม่เคยเล่น Engineer มาก่อน เคยเล่นแต่โทบิยอนใน Overwatch ได้ยินมาว่ามันเป็นตัวที่สามารถสร้างป้อมปืนและก็จะยิงคนอื่นได้ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะคล้ายกับโทบิยอนปะ <laughs> คือผมไม่เคยเล่นเลยไงเนี่ยจะมาลองเล่นเลยเนี่ยมาถึงก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย จะมาเลือกตัวมันแล้วลองเล่นดู อาจจะรู้เรื่องก็ได้ <laughs> มาลองดูแล้วกัน ถ้าเกิดเล่นกากก็อย่างนั้นนะผมนะ ผมไม่เคยเล่นเลย เคยเล่นแต่โทบิยอนโอเคป่ะ ไม่เคยเล่น Engineer <laughs> มาลองดู โอเคมาเริ่มเลย เราต้องเอารถไปหรอ นี่คือเราเป็นฝ่ายป้องกันใช่ไหม งั้นเราแค่วางป้อมปืนไว้ข้างหน้ารถนี้ก็พอแล้ว ตรงนี้กลางดี เดี๋ยวโอ้โหมาเพียบเลยเว้ย โอเค เดี๋ยวสร้างสร้าง sentry gun ตรงนี้ วาง นั่นแหละป๊อกป๊อกป๊อก อัปเกรด อัปเกรด ป๊อกป๊อกป๊อก อัปเกรด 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 อะไรอะไรอะไรวะ เฮ้ย ใครมา ใครมา ไอ้ข้างหลังนี่ เวนี่ มันทำลาย sentry gun ผมเวรกรรมเอ้ย เดี๋ยวก่อน เวรกรรมเอ้ยแต่ใจยังไม่รู้เรื่องเลย มึงอะไรวะเนี่ย มาจากไหนเยอะแยะวะ ยังงงอยู่เลยมันเล่นยังไง ก็คือเรากดสี่แล้วจะเลือกได้ซื้อจะสร้าง sentry สร้าง dispenser หรือว่าสร้าง warp ใช่ไหม โอเค พอเข้าใจอยู่ ไม่มีเวลาให้กูเตรียมตัวไอ้ชิบหาย มา ไปต่อ อยู่ไหนวะ รถมันจะผ่านตรงนี้เหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวสร้าง สร้าง sentry gun ไว้ตรงนี้ อัปเกรด อัปเกรด ป๊อป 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 บิว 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 อืม อัปเกรด อัปเกรด เคาะเข้าไป เคาะเข้าไปการอัปเกรด โอเค แล้วเราก็จะมีชิ้นส่วนไม่พอด้วยใช่ไหม ต้องไปหาชิ้นส่วนเพิ่ม ชิ้นส่วนจะหาได้จากการยังไงอะจากพวกที่ตายคล้ายๆโทบิยอนป่ะ เออ นี่ไง นี่ไง ใช่จริงด้วย หาชิ้นส่วนจากพวกที่ตายแล้วด้วย โอ้โห เวรกรรม เดี๋ยว มา เคาะ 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 เต็ม เรียบร้อย คันสอง เฮ้ย ซ่อมได้ ซ่อมได้ อุ้ย ซ่อม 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 ซ่อมอยู่ ซ่อมอยู่ เออ ซ่อมได้อยู่ ซ่อมได้อยู่ ถ้าเกิดเราเคาะไปเรื่อยก็ซ่อมได้เรื่อย ยิงเข้าไป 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 โอ้ ตาย โดนอะไรวะเมื่อกี้ โดนอะไรวะ กูโดนอะไรยิงอะปืนระเบิดเหรอ เออว่ะ ถ้ามันจะยิงระเบิดเข้ามานี่ก็ตายอยู่ดี dispenser นี่รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่สามารถ heal เพื่อนแล้วก็ให้กระสุนได้ใช่ไหม มีคนตั้งกระเออเดี๋ยวผมไปตั้งป้อมกับพวกที่มันตั้งอยู่ดีกว่า ทีมเรามี engineer กี่คนนะ สองคนเหรอ ผมก็เป็นคนที่สาม ก็เยอะอยู่นะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ผมก็ชอบอะไรแบบนี้นะ คือมันเน้นสายป้องกัน เอานี่ไง ของผมไม่ใช่เหรอเนี่ย อันเนี้ยก็ยังอยู่ดีว่ะเอาก็เคาะต่อดิ เดี๋ยวนะ เคาะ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  แล้วค่าไอ้ค่าเหล็กของเรามันอยู่ตรงไหนอะมันบอกตรงไหนวะ โอ้ยเวรกรรมเวรระเบิดเลยแม่งแม่งเดี๋ยว ที่ผมวางเออวางไว้ข้างบนนี้ก็ได้นี่หว่าใช่วางไว้ข้างข้างเพื่อนเลยเนี่ยโอเค อ๋อไม่พอเหรอมันดูตรงไหนว่าค่าหุ่นยนต์ที่เรามีอ่ะ มันบอกผมตรงอ๋อนี่ไงข้างล่างมุมขวาล่างคุณจะเห็นเวรกรรมมีแค่เจ็ดหกยังไม่พอโอเคเข้าใจแล้วไปหาเก็บชิ้นส่วนเพิ่มก่อนจากพวกที่ตายแล้วนี่ไงเพียบเลยจึ๊บมาอะไรเฮ้ยโอ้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 ไปแล้วมาเก็บชิ้นส่วนแค่นี้แหละได้แล้วใช่ไหมตอนนี้เหลือมีสองร้อยอันเยี่ยมโอเคงั้นก็เริ่มสร้างเลย สร้างตรงนี้เลย นี่แหละช่วยเพื่อนยิงโจะมาเคาะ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 เอาเฮ้ยข้างบนแตกแล้วไม่เป็นไรผมยังมีอันหนึ่งเคาะเคาะเคาะอัปเกรดอัปเกรดเรียบร้อยอืมเรียบร้อย อัปเกรดได้อีกก็ก็อีกก็อีกขั้นเนี่ยเฮ้ยได้เรื่อยๆเลยอ่ะอ๋อมันมันมีไอ้ทำไมผมได้ตัวอัปเกรดมาเรื่อยๆวะเนี่ยเนี่ยขึ้นใหญ่เลยเอ้า อ๋อมันมีเครื่องอยู่ตรงนั้นเครื่องนั้นสามารถ เอาชิ้นส่วนไหมผมอัปเกรดได้ด้วยเหรอผมก็ว่าอยู่ด้วยว่าทำไมชิ้นส่วนผมแม่งเด้งมาเรื่อยๆสุดท้ายกูโดน spy ฆ่า เออว่ะตัว Engineer น่าจะแพ้พวก spy ใช่ไหมเพราะมัวแต่สร้างอย่างเงี้ยจะโดน Engineer ตุ๋ยหลัง จะโดนฆ่าพวกนี้ดังนั้นตัวผมที่เล่นนี้น่าจะแพ้ spy แม่งหายตัวมาตุ๋ยหลังผม โอเค นี่อ่ะอืมอะไร Engineer ก็ไม่ช็อต Engineer ก็ไม่ช็อตกัน Engineer ก็ไม่ช็อตกันไม่ค่อยโดนเลยเว้ย มันเข้ามาถึงตรงนั้นได้แล้วเหรอโอเคงั้นเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนที่ละ โอ้ โคตรเยี่ยมเยี่ยมไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว แม่งมาโคตรเยอะเลย เอานี่อ่ะแล้วกันมา ต้องสร้างป้อมตรงนี้หน่อยแล้วมันจะมาถึงตรงนี้แล้วเคาะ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 จะตายแล้วเนี่ยเคาะเคาะ ป้อมนี้ต้องอยู่ป้องกันเอาไว้ข้างบนนี้ จะตายแล้วเวกาคิดส่วนไม่พอ ใครคิดส่วนไหมจะตายแล้วเนี่ยแม่งเอ้ย วู้ดีดีโอ้แอกตายแม่งว่าแล้วออกไปก็ตายดีไอ้ dispenser นี่มันก็โอเคนะมันสามารถเพิ่มกระสุนหรืออะไรได้เพิ่มไอ้เครื่องจักรเราได้เงี้ยก็ค่อนข้างแหลมเลยนะ ควรจะสร้างมันก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะสร้างอันนั้นก่อน dispenser เออดิควรสร้าง dispenser ก่อนผมว่าถ้าสร้าง dispenser เสร็จแล้วก็ค่อยสร้างปืนมันก็จะได้อุปกรณ์เรื่อยๆ ไม่เห็นได้เลย เอาเฮ้ยไอ้ยี่นี่มันไงเนี่ยฮะเอาโอ้ยไอ้โห กูกำลังสร้างอยู่แม่งมา เล่นยากว่ะ Engineer มัวแต่สร้างของโดนพวก spy พวกอะไรตุ๋ยตูดกูตายตลอดเลยเนี่ย spy ไม่ฆ่าผมกี่ทีแล้วไอ้เวร เดี๋ยวไปสร้างด้วยโอเคมันสร้างนี้ใช่ไหม เสร็จที่การอีกอันหนึ่งมา อ้าวชิปหายแล้วโดน warp มา teleport มากลับได้ไหมกลับได้ไหมอะไรวะเนี่ยเวรเอ้ย ไม่เผลอไปเหยียบ teleport มันโดนเล่นเลยคืออะไรวะ ไปลุย เคาะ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 เอาเฮ้ยปุ่มเคาะไม่อยู่ไหนวะเฮ้ยประแจอยู่นี่โอเคเคาะเคาะเคาะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปอู้แม่งแม่งแม่งยิงปืนผมยิงปืนผมนี่เคาะเคาะหมดแล้วอ่ะหมดแล้วแม่เอ้ย spy แล้วเหรอ <coughs> ทำไมกูโดน spy ตลอดเลยวะ หาเอ้ย dispenser นี่โอเคเดี๋ยวอัปเกรดก่อนปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอัปเกรดได้ไหมเนี่ย สร้างอะไรแล้วสร้างแล้วโอเค dispenser รับไปรับไปรับไปอัปเกรดอยู่อัปเกรดอยู่ dispenser อู้ เวนเอ้ยพังอุตส่าห์สร้างมากับมือ dispenser กูไอเวนไอพวกเวนไอพวกเวน สร้าง dispenser จะคุ้มไหมเนี่ยไม่ต้องสร้าง dispenser แล้วสร้างป้อมปืนเลยดีกว่า บัดไส้อะ อีกแล้วอีกแล้วเห็นไหมเนี่ย spy มา ระวังหน่อยระวังหน่อยโอ้ยไอเวนเอ้ย บัดซบเอ้ยพังเนี้ยป้อมปืนกู อยู่ไหนวะไอ้ spy เวนนั่นแม่งหายตัวอ้าวนั่นไง อัปเกรดแค่ขั้นสองพอมั้ง มันก็จะให้กระสุนผมเรื่อยๆเออนั่นแหละ อืม แต่ก็ต้องรออยู่ดีเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ย มาดิมากู shotgun เข้ามาบวกเลยมึงคิดว่า engineer ทำได้แค่สร้างเหรอกูเดี๋ยวจะเอา shotgun บวกกับมึงไอพวกเวน มาดิอืมอืมตายไปซะไอ้แสด มันไส้แล้วมากู shotgun สายบู๊แล้วกูไม่แคร์แล้ว ถ้าเพื่อนมันกลางนะเดี๋ยวกูจะ shotgun สายบู๊เอง engineer สายบู๊เคยเห็นป่ะ อืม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 ตายซะเป็นไงมึงเจอ engineer สายโหดกู engineer shotgun เว้ยอะไรอะไรอืมตบตบตบหมดยิงหมดกูยิงหมดตอนนี้มามาดิมา แสดเอ้ยเอาไว้อะไรอะไรอะไรเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอกู engineer กู shotgun ยิงได้เว้ยเยี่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 ย โอเค ตอนนี้น่าจะสร้าง teleporter ได้อยู่ สร้าง teleporter ตรงนี้ ถ้าสร้าง teleporter ไว้แล้วก็ อ้าวหมดเวลาแล้ววะ เวกูจะสร้าง teleporter เสร็จ อืมอืมอะไรอ่ะโอ้ย กูจะสร้างทางออกเสร็จจะไปสร้างทางเข้าเลยเวยเด้ย แล้วมันหมดเวลาหรือเปล่าเนี่ยอ้าว เมื่อกี้มันเกิดขึ้นทำไมมันอ๋อมันได้เราเราได้เลยต่อเวลาเหรอโอเคไปไปไป เวลาดันออกไปได้แล้วเอองั้นก็สร้าง teleporter อีกอันหนึ่ง เอ่อ entrance สร้างทางเข้าตรงนี้แปะแปะแปะ มีทางเข้าอยู่ทางออกอยู่ตรงนู้นใครอยากจะเร็วก็มาตรงนี้นี่ตั้ง teleport ให้แล้วเว้ยเพื่อนจัดการ เรียบร้อยทางเข้ามาแล้ว เข้านี้ ปี๊ดโผล่นี้เป็นไงโอ้โหโคตรเฟี้ยวจริงมันก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่หรอก <laughs> แต่เอาเหอะถือว่ามี ตรงนี้สร้าง dispenser ไว้เผื่อเพื่อนมันจะมาเติมกระสุนเติมอะไร เออ dispenser อยู่ข้างหน้า teleport เออปั๊บครับ แต่ชิบหายเอ้ยมีไม่พอไม่เป็นไร ทุกคนสามารถมาตรงนี้ได้ผมนะ ถ้าเกิดเหนื่อยแล้วมารับกระสุนเพิ่มที่ตรงนี้ แต่มันได้น้อยเว้ยได้เทียสี่สิบเหรอจับเกรดอีกทีดีไหมเนี่ย อืม แปะแปะ เอาไปเถอะให้เอาไปเป็นเลเวลสองก่อน Dispenser หวัดดีเพื่อน บายเลยเอาจริงมันก็ไม่ได้น่าเท่าไหร่หรอก <laughs> แปะแปะเรียบร้อยได้แล้วไปเพื่อนไปไปไปข้างหน้า ผมอาจจะไปสร้างให้มันไกลกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา dispenser เยี่ยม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  เริ่มเป็นเริ่มเป็นได้ของแล้ว เอาไหมครบเยี่ยมมาลุย สร้างเศรษฐกิจไว้ตรงนี้ แปะแปะแปะสร้าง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  ลุยเอามันเอามันโอเคเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยว dispenser ก่อน แน่เป็นไงปืนผมยิงได้ด้วยเป็นไงพอปืนกูมีแล้วมึงโดนกูแน่ตบตบตบ ตบตบตบปืนดับสองแหลมเป็ดเยี่ยม โอเค อันนี้ทางออก teleport เหรอ เก็บมาก่อนผมจะเก็บไปวางที่อื่นแล้วทางออก teleport ตอนนี้เพื่อนเราไปไกลๆแล้วดีมากดีมาก ต่อไปมาอยู่ตรงนี้ teleport แน่ขน teleport มาด้วยเป็นไงเดี๋ยวไปขน dispenser แล้วก็ขนเออขน dispenser ตามมาด้วย นี่ผมเป็นคนช่วยทำเพื่อนนะเว้ยนำเพื่อนไปตรงนู้น นั่นแหละ teleport ไปอยู่ตรงนู้นเลย เอา dispenser มาแล้ว dispenser มาแล้ว ใครไม่ไหวก็มา dispenser ตรงนี้แน่แง่ แบกมาด้วยดีแหละผมชอบมาก เฮ้ยอะไรอะไรระวังระวัง กูโดนอะไรวะกูโดนแล้วกูโดนไฟเหรอชิบหายแล้วชิบหายแล้ว หยิบ มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบปืนไปเดี๋ยวหยิบปืนไปแป๊บนึง ข้างหน้ามันลำบากมากใช่ไหม อ่ะวางนี่แหละวางดิวาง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 โอเคแปะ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 อัปเกรดแล้วด้วยมึงโดนอัปเกรดเข้าไปอีกอัปเกรดเข้าไปอีกอืมอืม Gatling gun ขั้นสามลุยลุยลุยวู้ เล่นมัน นี่แหละโอ้โหเป็นไงผมนี่อยู่ๆก็เทพ engineer จากกาโคตรตอนนี้ทำหน้าที่ engineer สุดยอดมากว้าเพื่อนมาได้อยู่ใกล้ๆแล้วก็มีปืนกลพร้อม ใครเข้ามาโดนปืนกลยิงแง่เป็นไงปืนกลยิงยิงไปยิงไปยิงไปโอ้โหกี่ kill วะนะเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย engineer แม่งมันเว้ยโอ้โห ได้ achievement uncivil engineer เลย <laughs> เฮ้ยเจ๋งอ่ะเป็นไง warp ก็ warp ให้เพื่อนได้แล้วก็มีอันนี้เออเฮ้ยครบครันครบครันเว้ย ถึงไหนแล้วเพื่อน เดี๋ยวกูพาไปด้วย ตรงนี้ ลากมาตรงนี้ต่อนั่นแหละ อัปเกรด อัปเกรดเรียบร้อยวู้แหลมปะล่ะแหลมเป็ดไหมทุกคน warp มาเดี๋ยวกูเอา teleport ไปต่อเอาเฮ้ยพังเลยเหรอเอาทำไมพังพังวะสัตว์เอ้ยปืนกูสร้างตั้งนานแม่งไม่พังเฉยเอาใหม่โอ้แม่อะไรยิงวะทำไมมันยิงยิงแรงได้ขนาดนี้เดี๋ยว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 เอางี้ละกันมานั่งทำตรงนี้ดีกว่า sentry กันยึดได้ปะเฮ้ยยึดไม่ได้ไม่เป็นไรเว้ยกูพอใจแล้วตาเนี้ย <laughs> เออเว้ย Engineer เงี้ยแหละเป็ดไม่เป็นไรไม่เป็นไร Head of the class เป็นไงนี่ได้สกอร์ยี่สิบห้าเฮ้ยแจมแจมแจมเริ่มเล่นเป็นแล้วโอเคเฮ้ยชอบอ่ะเออให้เพื่อน teleport มาแล้วก็อัปเกรดกระสุนไรเพื่อนตรงนั้นเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเป็นเริ่มเป็นใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเคครับผมนั่นคือการเล่น Engineer ของผมของผมนะตอนแรกๆกากไงโดน spy ฆ่าตลอดแต่พอได้ทำหน้าที่เท่านั้นแหละเออเริ่มมัน Engineer มันมันดีว่ะเออใช้ได้ใช้ได้ถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีไปผมนะถ้าใครที่อยากดู part ต่อไปไวๆก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆส่วนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับฝูง